โดนครับ โดน ก็วันนี้นะครับหลังเลิกงานครับ ก็พอมีเวลานะครับก็เดี๋ยวจะมาหายิงปลาดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้จะมีปลาไหม เห็นมีปลาลอยอยู่นะ มีปลาลอยแต่ไกลมาก ฝั่งนู้นเลยนะ ลอยลึกด้วย ไม่ถูก โดนครับ โดน ไม่รู้อยู่ไหม ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ไม่รู้ว่ามีไซส์หรือเปล่า โอ้โห เต็มเต็ม ปลานิลครับ นี่ฮะ เข้ากลางตัวเลยนะ โอเค ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่าจะยิงโดนอีกไหมนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ปลาลอยลึกพอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวไปชมกันต่อเลยนะ ตัวนี้ไม่ใหญ่ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ตอนเย็นๆก็มาซ้อมมือนะครับก็ได้ผลงานมาเป็นปลานิล1ตัวนะครับก็ไซส์กำลังทอดนะครับ ก็ผลงานวันนี้นะครับ ก็ปืนช่างสันเขื่อนป่าสักนะครับ ก็โอเคนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ